ทั้งผู้กล้าและปีศาจล้วนกำเนิดมาบนโลกใบนี้ ผู้กล้านั้น คือผู้ที่ต่อสู้เพื่ออาณาจักร เช่นเดียวกันกับจอมปีศาจ เหมือนว่าครั้งนี้ผู้กล้าจะเป็นพวกหัวรุนแรงนะ เขาเป็นผู้ปกครองอาณาจักรปีศาจ ผู้กล้าได้รับพลังจากโลกและใช้มันเพื่อปราบปีศาจ ขอกล้วยกล้วย ในทางกลับกันจอมปีศาจนั้นเกิดมาเพื่อฆ่าเหล่าผู้กล้า ผู้กล้า เดี๋ยวข้าจะเข้าประชิดทางด้านหลังยอมแน่หยุดไอ้พวกนั้นซะขณะเดียวกันเราผู้เชื่อฟังของจอมปีศาจเป็นที่รู้จักกันในนาม
ไม่มีทาง
เดี๋ยวพวกเราจะรับมือกับพวกอ่อนแอเอง นี่แน่ พวกนั้นคือกองพันไร้วิญญาณจ้า มีทหารทั้งหมด12นายเรียงจากหมายเลข1จนถึง12พวกมันโหดร้ายและทรงพลังรองจากจอมปีศาจเลยนะเราจะถล่มพวกมันให้สิ้นซาก เฮ้ยว่ากันว่าไม่มีใครต่อกรกับพวกเขาแหม <laughs> แต่ปีศาจอย่างพวกมันก็ยังต้องลำบากหากต้องเจอกับผู้กล้า นี่มันพลังของท่านผู้กล้ายังไงก็ตามมีเพียงหนึ่งคนที่เกิดมาและเคยฆ่าผู้กล้ามาก่อน กองพันไร้วิญญาณหมายเลข0ปีศาจนามว่าแอรุส ตัวตนของเขาก็คือไพ่ตายของจอมปีศาจ ซึ่งก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเขาคือผู้มีพรสวรรค์ที่จอมปีศาจรักมากที่สุดจดหมายลาออก ข้าขอนี่มัน ลาออก เจ้าว่าอะไรนะเฮ้ย กล้าดียังไงถึงกล้าหนีไปจากข้าไม่ข้าไม่ให้เจ้าไปอ่ะ เจ้าไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นใช่ไหม ทำไมเจ้าถึงได้ทำอะไรปุบปับนักล่ะ มีอะไรที่เจ้าไม่ชอบในปราสาทนี้หรือไอ้พวกลิ่วล้อไม่เคารพเจ้างั้นเหรอพวกมันแบ่งฝ่ายเพราะเจ้าเป็นมนุษย์งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ปีศาจแอรุสเป็นคนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งในฐานะมนุษย์ เขาครอบครองพละกำลังเหนือมนุษย์ที่ถึงแม้ว่าจะฝึกขนาดไหนก็ไม่สามารถทำได้ เขาเป็นคนที่น่าเคารพและนับถือ เขาเป็นไพ่ตายสุดท้ายที่ดีที่สุดที่ข้ามี แล้วมันเป็นใครหน้าไหน มาหาเรื่องเขากัน เปล่าลูกน้องของข้าไม่ได้ทำอะไรผิด งั้นเหตุผลคืออะไรล่ะ ข้าเดาไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรจากสีหน้าเย็นชานั่น ถ้าเจ้าไม่บอกข้า พวกลูกน้องของเจ้า
จะฆ่าข้างั้นเหรอ
ฮะว่าไงนะ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่มีทางที่ข้าจะฆ่าเจ้าอยู่แล้ว ข้าแค่อยากรู้เหตุผลเท่านั้น ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เจ้าก็รู้ว่าข้ารักเจ้าแค่ไหน หรือว่าเป็นเพราะข้าไม่ส่งเจ้าไปที่ชายแดนก่อนหน้านี้หรือว่าเจ้าทำแบบนี้ เพราะว่าอยากจะสู้จนตัวสั่น เจ้าก็รู้นี่ว่าข้าทำแบบนั้นไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม หรือว่าเพราะเงื่อนไขตอนนี้เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น รอสักครู่สิ ใจเย็นๆก่อนเถอะนะ หรือว่า เจ้า นี่เจ้าเลือดออกอีกแล้วนะ ข้าขออภัยด้วย ที่ทำพื้นสกปรก มา พาหมอส่วนตัวของหมายเลข0มาที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาป่วยหนักขนาดนี้และหมอเวรนั่นมัวทำอะไรอยู่ เขาเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ท่านเดาไว้ นี่คือผลข้างเคียง หมอหมายเลข0เบน อาการบาดเจ็บที่เขาได้รับจากการปะทะกับผู้กล้า ข้าไม่ได้เรียกเจ้ามาที่นี่ เพื่อมาฟังสิ่งที่ข้ารู้อยู่แล้ว หาวิธีรักษาเขาให้เร็วที่สุดซะ หากว่าเจ้าพลาด รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ขอรับ ข้าจะทำให้เต็มที่ อารุธไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ข้าอยากให้เจ้ากลับไปและจดจ่ออยู่กับการรักษาตัวซะ พาหมายเลข0กลับไปที่ห้อง ขอรับ เดี๋ยวสิ ข้าไม่เป็นไร ข้าไปเองได้ ไม่ ข้าจะพาท่านไป ผู้บัญชาการหมายเลข0ก็อักเลือดอีกแล้วเหรอ ใช่ ก็เขาเข้าประจันหน้ากับผู้กล้าก่อนมันจะระเบิดตัวตายนี่ มันอัศจรรย์มากเลย ที่เขาบาดเจ็บเพียงแค่นี้น่ะ ข้าได้ยินมาว่าเขายังแข็งแกร่งเป็นอันดับ2รองจากท่านปีศาจ แม้ว่าจะบาดเจ็บอยู่ก็ตาม เขาคืออัจฉริยะระดับใกล้เคียงจอมปีศาจที่สุด ข้านับถือเขาจริงๆ แม้เขาจะเป็นมนุษย์ก็เถอะ เรามีความสุขจริงๆ ที่เขาอยู่ข้างเรา อย่างที่เจ้ารู้ ผู้บัญชาการหมายเลข เวนเอ้ย ฉันพลาดอีกแล้ว ฉันก็แค่อยากลาออกมาใช้ชีวิตปกติ จินตนาการถึงชีวิตอันแสนสุข แต่พวกเขาเอาแต่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะ ทุกคนเร่งมือหน่อย นี่ยาอยู่นี่ ข้าผู้กล้างั้นเหรอ ข้าแข็งแกร่งงั้นเหรอ ท่านแอรู้เจ้าคะ ไม่สบายตรงไหนเจ้าคะ ตอนนี้หัวใจท่านเต้นปกติแล้วเจ้าค่ะ เช็ดตัวให้เขาสิ ไข้ของเขา อย่ามาตลกหน่อยเลย พักผ่อนให้สบายนะขอรับ ข้าคือปีศาจแอดไม่สิ ข้าน่ะมีชื่อว่าดีออนฮาร์ต ในปราสาทของจอมมารนี้ นั้นไม่ใช่พรสวรรค์ของข้าเลยสักนิด ข้าเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอที่สุด ข้าจะเก็บแก้วให้ หากท่านดื่มเสร็จแล้วเจ้าค่ะ ขอบคุณ อะ ขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ไปเถอะ กรีดมือเราแตะกันด้วยล่ะ <laughs> นางคงเกลียดเรามากสินะ มันเจ็บจี๊ดๆนะ ที่นางไม่อยากให้มือของนางแตะมือเราด้วยซ้ำเทียบกับท่านจอมมารแล้ว เขาดูแลข้าเป็นอย่างดี แต่ว่าแอรุสทำไมเจ้าออกมาข้างนอกทั้งที่ยังไม่หายดีล่ะข้าบอกให้ข้ารับใช้ดูแลเจ้าแล้วนี่ แล้วเจ้าจะดีขึ้นได้ยังไงถ้ามัวแต่กินของแบบนั้นน่ะ เอ้านี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ กินให้หมดซะข้าว่ามันเยอะเกินไป แอรุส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  เขากังวลมากจนเกินเหตุอ่ะ ข้าเป็นเพียงมนุษย์คนเดียวในแดนปีศาจ ผู้เกิดมาพร้อมกับร่างกายที่อ่อนแอ พวกปีศาจเนี่ยต้องทำทุกอย่างให้สุดโต่งตลอดเลยหรือไงนะ อ่อนแอที่สุด ขนาดที่ว่าแค่เครียดนิดหน่อย ก็เกือบตายได้เลย ที่ข้านั้นเป็นที่ยอมรับว่าแข็งแกร่งนั้นผิด และยังได้เป็นผู้บัญชาการหมายเลข0ผู้รับใช้ของจอมปีศาจ ตอนนี้ข้าทำได้แค่โกหกไปก่อน ว่านี่คือผลข้างเคียงจากการปะทะกับผู้กล้า แต่ถ้ามีใครรู้แล้วก็ว่าข้าเกิดมาพร้อมกับร่างกายแสนอ่อนแอนี่ เฮ้ย ข้าตายแน่ ข้าอยู่นี่ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไอตัวเปราะบางแสนอ่อนแอเป็นของเล่นใหม่ของพวกเรางั้นเหรอ ข้าต้องรีบออกไปจากที่นี่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม และต้องเป็นวิธีที่สันติที่สุด ข้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลสักที เพื่อสิ่งนั้นมีวิธีเดียวก็คือการออกจากแดนปีศาจนี่ซะ ท่านแอรุสขอรับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการหมายเลข0เอส เอสนี่ เจ้ากลับมาจากโลกมนุษย์แล้วหรือ ขอรับ ข้าได้ลูกบาศก์มาใหม่ มาเรียกว่าลูกบาศก์กระจกละ เอสเป็นเพียงปีศาจไม่กี่ตนที่ข้าสบายใจที่จะอยู่ด้วย เขามักจะไปโลกมนุษย์บ่อยๆ เพื่อนำของเล็กๆน้อยๆมาทำให้ข้าผ่อนคลายตลอด ท่านน่ะสามารถใช้มันเพื่อทำให้หายเบื่อได้ ไม่ใช่แบบนั้น ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ ใช่แล้วตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้วล่ะ ท่านไม่เป็นอะไรได้ยังไงขอรับ พวกเราต้องทำยังไงเพื่อให้ผลข้างเคียงเนี่ยมันดีขึ้นนะขอรับ ไอ้ผู้กล้าเวรนั่น สงสัยข้าต้องตายแล้วไปเกิดใหม่ ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะข้าเอง นั่นไม่จริงเลยขอรับ ท่านไม่ได้หยุดผู้กล้าเพื่อปกป้องพวกเราหรอกเหรอขอรับ ไม่ นั่นมันไม่ใช่เลย ข้าจะหาทางรักษาท่านให้ได้ แม้ว่าข้าจะต้องจัดการเบนก็ตาม นี่เจ้าพูดบ้าอะไร ให้ตายเถอะพวกปีศาจนี่น่ากลัวจริงๆ ถ้างั้นท่านก็พักสักหน่อยเถอะนะขอรับ ได้เลย ก็ดีไม่ได้มีใครใส่ใจข้าเท่ากับเขามากนะข้าละขอบคุณเขาจริงๆ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะจริงๆแล้วจอมปีศาจเองก็ใส่ใจข้าแต่ต้องขอบคุณจอมปีศาจที่ทำให้ข้ายังอยู่รอดปลอดภัยฉันหวังว่าคงไม่มีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกันเกิดขึ้นหรอกนะ จดหมายลาออกของเขาไม่ได้บอกสิ่งที่เขาคิดเลยสักนิดด้วยใบหน้าเย็นชาแบบนั้น ฮะก็ดี เขาคาดเดาไม่ได้จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกันนี่เขาฆ่าพวกผู้กล้าของมนุษย์งั้นเหรอ เหมือนจะเป็นงั้นนะเหมือนว่าเขาจะฆ่าและป้องกันการทำลายล้างของเจ้าผู้กล้านั่นน่ะเขายังยืนไหวได้ยังไงกันนะทั้งที่รับพลังนั่นไปซึ่งซึ่งหน้าแบบนั้น อาณาจักรส่งคนที่น่าสนใจมานี่ เจ้าชื่ออะไร เขาแสดงถึงความกล้าหาญและภักดีด้วยการกระโดดเข้าไปกลางวงล้อมของสงครามเพื่ออาณาจักร ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาส่งคนที่มีค่าเช่นนี้มาในที่ที่อันตรายแบบนี้ได้ยังไง ข้าชื่อดีออนฮาร์ต หากข้าไปพวกนั้นข้าจะไม่ส่งเขามาตายอย่างไร้ค่าเช่นนี้ เจ้าอยากมาเข้าร่วมกองทัพปีศาจไหมล่ะ พอคิดย้อนไปแล้วเขาก็ดูว่างเกินไปตั้งแต่มาร่วมกับเราแต่มันไม่เหมือนกับที่ข้าส่งเขาไปทำภารกิจนี่ เฮ้ ข้าเรียกประชุมเหล่าผู้บัญชาการไปเรียกผู้บัญชาการทุกคนมาซะ รับทราบเจ้าค่ะ แอรู้ต้องพอใจกับสิ่งนี้แน่